เฮ้ย YouTube มาโว้ย สงสัยนะวันนี้มีอะไรให้ดูมั่ง ต้องไปดูกันหน่อย เฮ้ยเสียงอะไรดังๆวะน่ะโอ้รำคาญชิบหาย เฮ้ยวันนี้มีอะไรให้ดูมั่ง ต้องไปดูกันก่อนเผื่อมีอะไรไม่ดีไม่ดี แล้วอะไรมันจะไม่ดีล่ะเฮ้ยช่างเลยแต่มันยิ่งจะไม่ดี อะไรวะเนี่ย What คนแรกเลยเหรอพี่ คนแรกเหรอผมอ่ะ20 ประตู50 วิ ได้ พี่จัดให้น้องเอาเข้าเกมก่อนละกัน เสียงแล้ววะรำคาญโอเคอย่าไปสนใจนะ เราก็ต้องมาทำ เฮ้ยโหลดช้าจริง มาอ้าว YouTube มาอีกแล้วเว้ย โอเคช่างมัน กดเลย เราต้องไปสร้างโลกกันอีกใช่ไหมเนี่ย จะว่าไปนะเฮ้ย อะไรมันเตือนจังเลยวะน่ารำคาญนะ โอ้มาแล้ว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  นี่คืออะไรปะเนี่ย อะไร รับกดทันที แล้วก็ไม่รับไม่กดจบคลิปเอาไม่รับครับล้อเล่นรับกดทันที ไปก่อนละมึงเอ้ย ก็ไปครับผม ช่วยนับกันหน่อยดิ อู้รอดเว้ย ชิวๆ I am sorry โอ้ง่ายชิบหาย อ้าว ง่ายง่ายมากถ้าไม่เชื่อนะก็นับเลย1นะอ้าว2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครบเห็นไหม บอกแล้วว่าครบนะ ก็สำหรับการรับคำท้าก็ต้องขอ จบไปด้วยก็อยากจะฝากถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ผม หายไปไหนครับผมจริงๆกูไม่ได้หายหรอกครับ กูติดเกม ถามว่าเกมอะไรครับผม SF ครับ ก็ใครอยากให้ผมไลฟ์วันนี้ก็ได้เลยนะครับบอกมาแต่ถ้าจะให้ผมไลฟ์ก็ 6 โมงเย็นนะครับ โอ้ย 6 โมงครึ่งอะโอเคนะ ไม่ได้หายไปไหนแล้วติดเกม SF เล่นกับเพื่อนนะโอ้โหมึงมากันเป็นขโยงเลย โอ้สำหรับการรับคำท้านี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ easy ไปว่าคำถามอ่ะ เออ เดี๋ยวกูคิดเอง มี นี่ จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไปแล้วไอ้สัตว์ต่อไป ว้า